ครั้งหนึ่งมีกระต่ายตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้ตนตาลขณะที่นอนหลับอยู่นั้นเกิดพายุใหญ่ทําให้ลูกตาล่นลงที่พื้นดินเกือบถูกกระต่ายกระต่ายตกใจตื่นขึ้นคิดว่าฟ้าถล่มลุกขึ้นวิ่งไปอย่างรวดเร็วสัตว์อื่นเห็นกระต่ายวิ่งมาจึงถามกระต่ายว่าท่านวิ่งหนีอะไรมากระต่ายบอกว่าฟ้าถล่มสัตว์เหล่านั้นได้ฟัง้ก็วิ่งตามกระต่ายไปจนพบราชสีตัวหนึ่งซึ่งเป็นสัตว์เจ้าปัญญาเห็นสัตว์วิ่งมาดังนั้น ราชสีจึงบอกให้สัตว์เหล่านั้นพาไปดูเมื่อได้ดูที่ต้นตาลก็เห็นลูกตาลลนอยู่ที่โคนต้นราชสีจึงว่าคนที่โงเ่เขลาไม่คิดอะไรให้รอบคอบจึงได้รับผลตอบแทนเช่นนี้แหละนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเมื่อต้องประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดควรมีสติตรวจสอบความจริงให้ดีเสียก่อนอยาตื่นตกใจจนทำให้เรื่องเล็กกลาย